เรื่องนี้
โอ้ดีใจมากเลยครับ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราเตรียมงานมาโอ้โหเป็นปีเลยแหละ แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราก็ขอบคุณทางสนามคอนบุ๊กเนาะที่ได้ให้โอกาสกับทาง Ultimate Troop เราในการที่จะนำนิยายเรื่องนี้ ซึ่งนิยายเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนิยายดังเลยของเขา เพราะว่ามันเป็นนิยายภาคแบบมันมีหลาย ๆ หลาย ๆ เรื่องราว
นิยายชุด
นิยายชุดเนาะแล้วก็สายรหัสสัตว์โลกในนิยายนี้เราก็เลยนำไดโนเสาร์รักเป็นประเดิมเรื่องแรกกับทางอมรินทร์ครับ
ครับ
ตอนนั้นก็เป็นร่วมร่วมกับคุณสนุกด้วย
ใช่
ใช่
เรื่องแรกใช่ไหมคะ
ครับ
เรื่องแรกในการกำกับ
เรื่องแรกเลยครับเรื่องแรกเลยครับก็แปลกแปลกใหม่ดีครับผมปกติเราทำงานแต่เบื้องหน้าเนาะในฐานะที่เราเป็นนักแสดงพอได้มาเรียนรู้งานเบื้องหลังเพิ่มอีกตำแหน่งซึ่งเป็นงานที่ชอบอยู่แล้วครับพอมีโอกาสได้ทำเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยก็เราก็ได้เจอมุมมองใหม่ๆในการทำงานได้ได้ลองทำในมุมที่แปลกออกไปได้เข้าใจผู้กำกับมากขึ้นได้อะไรมากขึ้นซึ่งมันก็ส่งผลต่อการทำงานเบื้องหน้าของเราในตอนนี้อีกรอบนึงเลย
เออเป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมคะสำหรับเรา
ยากครับผมยากตรงที่อย่างที่บอกไปเนอะพอเราต้องเป็นคนที่คอยมอบคำสั่งหรือว่าคอยอธิบายภาพให้นักแสดงฟังเองเนี่ยมันไม่เหมือนกับตอนที่เราเล่นตอนที่เราต้องสื่อสารภาพออกมาให้คนดูเข้าใจนะครับจากการที่เราเป็นคนที่ได้ฟังบีฟมาเราก็เล่นไปกลายเป็นคนต้องบีฟเองเนี่ยต้องคิดคำพูดยังไงหรือว่าอธิบายยังไงให้นักแสดงเข้าใจอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ท้าทายมากครับ
อ่า
คือลูกค้าเราเรื่องนี้แบบ
เออ
เรื่องเอาเรื่องเราเรื่องย่อสั้นๆก็ได้มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ซีรีส์ไดโนเสาร์รักมันเกิดขึ้นจากตัวไดโนเนี่ยไปอุบัติเหตุชนสปาร์กกับตัวน้องรักกลางมหาวิทยาลัยเลย ชอบตั้งแต่แรกรักแรกพบเกิดขึ้น add เฟซไปเขาก็แบบเฮ้ยบล็อกสกัดกั้นมารู้ตอนหลังคือเขามีแฟนอยู่แล้ว แต่ทีนี้ปุ๊บมันมีปัญหาบางอย่างที่ตัวน้องรักเองอ่ะไปพบเจอทำให้ตัวไดโนคิดว่ารักแท้มันมีอยู่จริงว่าเขาเองเนี่ยแหละที่จะเป็นคนมาดามใจพี่ น้องรักอ่าก็ต้องรอติดตามว่า
จะจีบติดหรือเปล่า
พี่ ไดโนจะจีบติดไหมแล้วคำว่ารักแท้รักแรกพบมีอยู่จริงไหมก็ติดตามไดโนเสาร์รักได้เลยนี่
ครับพูดถึง character หน่อยค่ะว่าในเรื่อง character ยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ character ของไดโนเป็นคนที่ รู้สึกชอบอะไรก็คือจะพูดเลย จะไม่ไม่คนอ้อมค้อมคือเป็นคนตรงๆเลย แล้วก็เป็นคนที่ห้าวๆหน่อยเป็นคนที่บูบูอะครับ
โบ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 ลอยลอย
ใช่
เหมือนในตัวอย่างคือถ้าชอบคนไหนคือบอกไปเลย
ใช่
อ่า
ใช่ ใช่ครับผม
ชอบชอบบอกบอกอ่ะ
ส่วนส่วนรักนะครับจะเป็นคนที่นุ่มนิ่มหน่อยครับแล้วก็จะเชื่อมั่นในความรัก
เออเชื่อมัน
ทำงานร่วมกันเป็นไงบ้างสองคน
สนุกดีครับผมก็มีการปรับจูนกันเรื่อยๆมาก่อนที่จะเอ่อมา
มาเล่นด้วยกัน
เข้าเข้าฉากใช่ครับก็ใช้เวลา
เหมือนเราเป็นพี่น้องกันมาก่อนแต่ว่าเรียนเรียนมหาลัยเดียวกัน
ใช่ ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องอยู่ เป็นพี่น้องอยู่
ไม่แต่แต่ก่อนก็คือยัง
ก็ก่อน
อ๋อ
ยังไม่เล่นไง
พัฒนาความสัมพันธ์แล้วเหรอตอนไหน
หรือว่าเลื่อนขั้นแล้วว่าจะเลื่อนขั้นแล้ว
ไม่ได้ก็เป็นพี่น้องพูดไม่เคลียร์เลยเป็นพี่
อ๋อ
เป็นพี่น้องไง
น้องอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานครับ
เดี๋ยวเราด้วยความเป็นนักแสดงใหม่ด้วยต้องเตรียมตัวเยอะไหม
เออผมก็ต้องเตรียมตัวครับแต่ต้องขอบคุณพี่โรงงานครับที่ทำการเวิร์กช็อปให้ผมในแต่ละซีนก่อนครับให้มันผ่านมาแต่มันมีบางฉากที่ยากก็
ครับ
แต่ไม่จริงเราถ้าฉากไหนที่แบบแบบดราม่าที่เราก็ก็ง่ายสำหรับเรา
<laughs>
ก็
ร้องร้องไห้ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ยากยากอยู่ครับเพราะว่าพี่ต้นน้ำเขาเป็นผู้กำกับแล้วก็เป็น acting coach คอยบิวเอา
ดุนะพี่ต้นน้ำดุ
ก็พี่ต้นน้ำจะดุจริงจังในงานครับผมแต่เวลานอกงานเขาจะเป็นคนที่แบบร่าเริง
ทำไมตะกุกตะกะเวลาเวลาถามว่าพี่รับอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้อะไร
ไม่กล้าไม่กล้าเหมือนมีโดนเหยียบเท้าหรืออะไรบางอย่าง
ไม่กล้าบอก ไม่ได้เหยียบเท้าแล้วครับ
เออ
เหยียบเท้าอยู่
เห็นว่าเห็นว่าก่อนที่จะจะได้ถ่ายกันว่ามีการไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันด้วยอะไร
อ๋อใช่ครับก็คือเราให้สองคนนี้ไปทำ activity ร่วมกันนะครับเพื่อให้สนิทสนมกลมเกลียวกันมากขึ้นไม่ใช่ฮันนีมูนนะครับเป็นการเที่ยวกับเพื่อนนะครับก็คือมีไปเชียงใหม่มีไปพัทยาหรือก็ตามเนี่ยคือเราอยากให้น้องได้มีเอ็กซ์ไซส์มีประสบการณ์ร่วมกัน
เออ
เอออยากให้สนิทกันจริงๆเนาะ
เพื่อทำ ใช่มันจะได้ตอนเล่นมันจะได้ flow ขึ้นแล้วก็เข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นครับ
แบบให้ให้ spoil ความพิเศษหรือว่าสนุกของเอ่อเรื่องนี้ค่ะยังไงบ้าง
อ๋อ ความพิเศษของเรื่องนี้เนี่ยซีรีส์วายเนาะมันมีมากมายแล้วก็ romantic comedy มีเยอะมากในประเทศไทยเป็นร้อยๆเรื่องแล้วตอนนี้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเรามีความฉีกกฎอันหนึ่งก็คือว่าในนิยายอ่ะมันจะเห็นความคิดของตัวละครโผล่ขึ้นแต่บางครั้งอ่ะพอเรามาทำเป็นซีรีส์อ่ะเราลืมตรงนั้นไปเรื่องนี้เนี่ยเราเอาความ pop up เด้งมันจะมี bubble ความคิดของตัวนายเอกน้องรักอ่ะอยู่ผุดมาตลอดเวลาบางทีแล้วตอนหน้าจะแบบว่าเฮ้ยทำอะไรพี่แต่ในใจคือว้ายตายห่าอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นดังนั้นปุ๊บอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามทำให้มันฉีกแล้วก็แตกต่างมันจะมีกิมมิคของอนิเมะ
ความการ์ตูนใช่ครับ
ขึ้นด้วยอืม
แสดงว่าถ้าแฟนแฟนนิยายมาดูซีรีส์ก็ถูกใจแน่นอน
ก็หวังว่า
หวังว่า
<laughs> ก็หวังว่าเพราะเราก็เราเราพูดไม่ได้เต็มปากให้คนดูเป็นคนตัดสินแล้วกันแล้วก็แฟนนิยายเป็นคนตัดสินถือว่าขอโอกาสจากแฟนนิยายแล้วกันเนาะอันไหนที่แบบว่าเฮ้ยแบบว่าติชมเรายอมรับแต่ติเพื่อด่าแรงๆเราก็เกรงกลัว
หวังว่าครับผม ว่าได้อย่าแต่อย่าด่าแรงแล้วกันนะ
แล้ว
<laughs> นะครับ
ฉากที่ไม่พูดถึงไม่ได้คืออย่างตัวอย่าง love scene เขาค่อนข้างจะแรงมากเลยทีเดียว
อุ๊ย เอ
มีเล่านิดนึงทำไมต้องไปถึงขั้นนั้นครับคุณโน
อ ซีนปาท่องโก๋ใช่ไหมครับซีนปาท่องโก๋จิ้มนมอ่ะตอนแรกเราถามกับนักเขียนแล้วแหละว่าเอ้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงวะอะไรเงี้ยคือซีนนี้เนี่ยเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นแฟนนิยายที่อ่านไดโนเสาร์รักเนี่ยมันเหมือนเป็นซีนตำนานเขาดังนั้นแล้วปุ๊บเราก็เลยไม่อยากที่จะแบบว่าทอดทิ้งซีนตำนานเขาไปซีนนี้เนี่ยมันก็เป็นซีนแบบความแบบความน่ารักความจิ้นความฟินดังนั้น ก็ต้องถามสองคนนี้ว่าวันนั้นตัวเปียกหรือเปล่าก็ต้องถามดู
ก็หวานมากครับวันนั้นกินแต่นมข้นใช่กินแต่นมข้นก็เราเราเป็นตัวละครแหละนะ
หวานมาก
ใช่ครับส่วนเสื้อผมก็เปียกไปหมดเลยครับจน
ใช่ ขาดด้วย
จนต้องเปลี่ยนชุดใหม่
แล้วในฐานะเราเตรียมตัวยังไงเพราะมันค่อนข้างจะแนบชิดกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆขั้นตอนตอนซ้อมมันเหมือน blocking มากกว่าแต่พอเราไปเล่นจริงเราเราใช้อารมณ์ตัวละครมากกว่า
แล้วเขินไหมคะ
ใช่
เหมือนเราอ่านนิยายมามากพอแล้วครับแบบเรารู้สึก
แต่ก็คือไม่เขินไม่อะไร
นิดนึง
ภายในงานอมรินทร์เอ็กซ์โปของเรา
สุดท้ายให้เอ่อพี่สนุกก็ได้เป็นตัวแทนฝากซีรีส์หน่อยรับชมอะไรยังไงวันไหน
มีอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วก็มีการ แนะนำครับในเรื่องของเทคนิคในการนำเสนอข่าวในรูปแบบ
โอเคครับ สำหรับซีรีส์ไดโนซอรักนะครับก็
ทีวีครับ
รับชมพร้อมกันเนาะ
ก็ เป็นการนำเสนอข่าวรูปแบบใหม่ล่าสุดเลย
ทุกวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่ง
ที่อยากจะมาลองดูเทคนิคต่างๆครับเกี่ยวกับการนำเสนอข่าว
ทาง อมรินทร์ทีวี เริ่มยี่สิบห้ามิถุนายนนี้แล้วครับ
ในรูปแบบของทีวี ก็เชิญได้เลย
สำหรับเวอร์ชัน uncut uncut uncut
ก็จะเป็นที่จะเกิดขึ้นครับในบูธของอมรินทร์ทีวีนะครับ
uncut เนี่ยก็รับชมได้ทางไอฉีอีซึ่งทางไอฉีอีเนี่ยด้วยความที่ uncut เนี่ยมันก็จะมีความแบบ
เราก็มี ออนไลน์ครับผมกับงานอมรินทร์เอ็กซ์โปก็เชิญชวนทุกคนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเดินเล่น
เอ้ยมีอะไรพิเศษเข้าไปไม่ว่าจะเป็นความคิดของตัวละครพี่ไดโน
ดูบรรยากาศนะครับ
หรือเลิฟซีนหรือใดๆก็ตามที่มันมีความขยายเส้นเรื่องขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดต่างๆของทีวีครับหรือว่าจะเป็น
ความพิเศษของ uncut ก็จะมีมากกว่าเดิม
ร้านอาหารที่เรา ทั้งหมดเจ็ดร้านชื่อดัง
แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือทางเวอร์ชัน uncut เนี่ยเขาจะมีความขยายส่วนเรื่อง
กับรายการชื่อรอยูทูบก็เชิญได้เลยนะครับผม นะครับผมด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะมาชมซีรีส์เรื่องนี้
หลังจากที่อมรินทร์อ่ะจบปุ๊บ
เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่เราภูมิใจนำเสนอจริงๆครับช่องอมรินทร์ทีวีครับ
uncut ก็จะมีสองตอนพิเศษเป็นสองตอนสุดท้ายด้วยอะครับก็ฝากด้วยทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอมรินทร์ทีวี
ช่องอมรินทร์ทีวีเนี่ย
ทาง YouTube Ultimate Tube Official
ก็จะมีซีรีส์แบบนี้
แล้วก็สุดท้ายก็คืออันก็คือทางไอชีอีครับ
ต่อเนื่องเลยก็ทุกช่องทางนี้ครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะที่เปิดนิดันึง
คร บ